มาเบิ้งครับพี่น้องมาเบิ้งมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วนี่มาแล้ว เบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งมาแล้วเบิ้งโอ้ยหัวมันพี่น้องโอ้ย ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุกูสุคนนะครับมื้อนี้พบกับไอทีมเซอร์คือเก่าครับ มาพี่น้องมื้อนี้ สวมวิญญาณนายพรานครับ มาล่าเอียนนะครับ มาพี่น้องมาเบิ้งนะครับ เดี๋ยวสิย้อนเบ็ดเอียนนะครับนี่มาเบิ้งหูมันนี่ครับตากล้องมาเบิ้งครับนี่ เห็นบ่นี่ครับนี่ ลักษณะหูเอียนนะครับ ขั้นใดนี่ตัวทอแขนครับมื้อนี้ตัวนี้นะครับ นี่ครับเนื้อ ผูกเสือกใส่ เบ็ดเลยเขาเอาเนื้อหมูใส่ครับ มาเบิ้งครับนี่ ย้อนลงไปในหูมันครับ เดี๋ยวผูกไว้ก่อนนะครับ ถ้ามัน มากินแล้วเขาก็ยัง ดึงมันขึ้นมาเลยครับ มันหมานครับพี่น้องวันนี้ เบิ้งพี่น้องนี่ครับกำลังมันกำลังกินเบ็ดครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่ครับนี่หูมันนี่ครับมันกำลังดึงเบ็ดเข้าไปครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้มัน มั่นใจก่อนครับว่ามันติดเบ็ดแล้วเขาจะคอยดึงขึ้นมาครับ รอสักครู่ครับรอสักครู่ครับ ติดตามชมครับ มันตอดแล้วครับ นะมันดึงแล้วครับเห็นเบิ้งเสือกบ่สังเกตเสือกบ่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ้าเฮ็ดเหี้ย มันบ่เห็นเฮาดอกเอียน
ตัดเอาเด้อตัดเอา
เออ เออตัดเอา
ให้มันเกินก่อนปล่อยไว้ก่อน
อืมปล่อยมัน ตัดมาเลยเอา
ดึงดึงไปได้จะย้อนดิดึง
เบิ่งท้ายมาหนาก่อน เบิ่งพี่น้องนี่ครับ มาลุ้นกันครับว่าตัวใหญ่บ่ครับ ติดแล้วครับนี่ โอ้ยพี่น้อง
ตึงไว้ตึงไว้ ตึงตึงตึง
จะควัดได้นี่ควัดหูน้ำเลยก่อนไงที่ควายตอด
ตึง
เดี๋ยว ควัดหูมันก่อนครับมันตัวใหญ่แห้งครับตัวนี้พี่น้อง อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเดี๋ยวพวกนี้ ตัวนี้ตัด
เบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งลุ้นกันครับว่าตัวใหญ่ทำไรครับ
ปล่อยก่อนปล่อยปล่อย
ปล่อยอยู่กันมา
ปล่อยลูกปล่อยมันก่อน
พอเอียนแม่เอียนครับพี่น้องโอ
เป็น้ขาแต่ว่า
ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ลูกมันเสียวๆอยู่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มันกัด
กัดมือบ่
กัดเบ็ดนั่นแหละ
ย่านเสื้อขาดครับพี่น้องเดี๋ยวเขาขวดหูมันนำครับ
นี่เห็นหัว
มาลุ้นกันครับว่าสิตัวใหญ่บ่ครับพี่น้อง
เห็นหัวมันแล้ว
มาเบิ้งครับพี่น้องมาเบิ้งมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วนี่มาแล้ว
โอ้โหตัวนี้
เบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งมาแล้วเบิ้งโอ้ยหัวมันพี่น้องโอ้ย
ไปไป
โอ้ยสุดยอดมาแล้วครับพี่น้องวันนี้มาแล้วครับ ขึ้นไปได้ไหมเจ้า